เกมนี้ลิเวอร์พูลออกนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ จากโมฮาเหม็ด ซาลาห์ตั้งแต่ต้นเกมแต่มาถูกโจวิลล็อกตีเสมอในนาที เก้าสิบ บวก ห้า ทำให้ตอนนี้พวกเขามี ห้าสิบสี่ แต้มจาก สามสิบสาม นัดอยู่อันดับ หก ยังต้องลุ้นหนักในการลุ้นตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ ลีกในฤดูกาลหน้าหลังจบเกมคล็อปป์เผยว่า "เราทำประตูที่มหัศจรรย์แต่ไม่สามารถปิดเกมได้และยังเล่นได้ไม่ดีพอการสวนกลับสามารถเกิดขึ้นได้แต่เราแค่ต้องเดินหน้าต่อไปเก็บบอลไว้และทำให้พวกเขาต้องวิ่งแต่เราปล่อยให้พวกเขายังรอดอยู่และพวกเขาควรได้ประตูส่วนเรื่องตั๋วแชมเปี้ยนส์ ลีกในฤดูกาลหน้าคล็อปป์กล่าวว่า "ถ้าหากคุณคู่ควรคุณก็จะคู่ควรกับมันแต่วันนี้ผมไม่เห็นว่าเราคู่ควรในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ ลีกในปีหน้า"